พ่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พ่อเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เมย์อยากทราบข้อมูลเก่าๆว่าสมัยพ่อทำรถไฟอะจ้ะ พ่อคุ้นเหตุการณ์ว่ามีเด็กผู้หญิงมาบนรถไฟอะไรอย่างนี้บ้างไหมจ๊ะ
เอ๊ะไม่ เด็กผู้หญิงหลงมาบนรถไฟประมาณกี่ขวบกี่ขวบ
สอง
อืมรู้สึกว่ามันจะไม่มีนะนะ
อืมถึงว่า
เป็นเด็กเด็กคนเดียวจะหลงพัดมามันจะไม่มีส่วนมากมันจะไม่มี
หรอ ไม่คุ้นเลยใช่ไหม
แต่จริงๆเรื่องจริงจริงไม่คุ้นเลย ถ้ามีเด็กสองขวบเนี่ยมันจะต้อง อย่างน้อยๆมันตามสถานีรถไฟมันต้องประกาศใช่ไหม
ใช่ไหม
เออต้องประกาศ ถ้ามีปุ๊บเนี่ยสมมุติว่ามันมีเนี่ยจุดใหญ่เขาก็ต้องลงพิโลกใช่ไหม
ถ้าขึ้นมาจากพิษโลกเนี่ย
อ่า
แล้วถัดมาคือเต็งหนามพ่อคิดว่าสถานีใหญ่เนี่ยที่จะเอาถ้าถ้ามีเหตุการณ์อ่ะจะลงสถานีไหน
ต้องลงสถานีพรหมพิรามเพราะที่นี่มีตำรวจ
อืม ไม่ผมพิรามก็น้องตมนี่แหละ
อ๋อที่พรหมพิรามมีตำรวจ
อ่า ครับมีตำรวจ
เอ็ด
ไม่คุ้นเลยอย่างน้อยๆอ่ะ เขาขึ้นชุดผ่านพิโลกมาแล้วนะเด็กคนนี้นะ ห้ามล้อบลลเนี่ยเขาจะไม่เอาเด็กหรือคนพิการหรือคนอะไรก็ช่างเขาจะพูดง่ายอย่างก็คนไม่ซื้อตั๋วแล้วกันเขาจะไม่เอาลงสถานีย่อยแล้วอย่างน้อยลงสถานีใหญ่มอบ
น่ผมพิรามหนองตมพิชัยเนี่ย
เออพรหมพิรามหนองโตมพิชัยเลย